สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเอกอุบลรถสวยนะครับ ใน อี พี นี้ผมมีรถกระบะทำมาหากินมานำเสนอให้ดูให้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ มันคือ ISUZU Dragon Power นะฮะ หรือว่า Dragon Eye ในโฉม Spark นะครับ Spark ก็คือโฉมตอนเดียวนั่นเองนะครับผม ผมให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับ คันนี้สีสันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ สีเนี่ยน่าจะผ่านกันทำมาแล้วนะฮะหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะฮะ อ่า สีสวยครับ สีสวยเลยกระบะตอนเดียวนะครับ เป็นกระบะช่วงยาว ใช้ทำมาหากินนะครับผม สีค่อนข้างสวย Dragon Power โฉม Spark ครับ รถหัวเดี่ยวนะครับ พร้อมทำมาหากิน มีกระบะ liner ด้วยนะครับผม มีกระบะ liner ด้วยนะครับ เปิดให้ดูในส่วนของกระบะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม พร้อมทำมาหากินเครื่องดีมากนะครับ คันนี้ ดูที่ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ในส่วนของช่วงล่างก็จะมีแหนบนะฮะ มีแหนบมาให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ set up โช้คมาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ก็สามารถเอาไปบรรทุกได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ครับ ยางล้อเป็นล้อกระทะบรรทุกมาให้แล้วด้วยนะครับสำหรับคู่หลังนะฮะ ส่วนคู่หน้าเป็นล้อแม็กนะครับผม เดี๋ยวดูภายในกันต่อนะครับ คัสซีค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ภายในก็สวยด้วย แผงประตูครับ สะอาดเนียนๆเลยครับ โอ้โห ภายในถือว่า จัดเต็มในทุกรายละเอียดนะฮะ เบาะไม่ขาดเลยนะครับ เบาะสวยครับ เบาะสวยเลย เนี่ยมีนิดเดียวนิดเดียว ไม่น่าเกลียด คันเกียร์สวยนะครับ แดชบอร์ด interior ภายในถือว่าจัดมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมก็ดูแลมาค่อนข้างที่จะดีนะครับผม คอนโซลสวยเลยครับ พวงมาลัยก็ยังสวยนะฮะ พวงมาลัยเดิมด้วยนะฮะ อ่า สวยครับ เลขไมล์สี่แสนเจ็ดนะครับ อืม สี่แสนเจ็ด รถ ยี่สิบสอง ปีนะฮะ คันนี้รถปี สองพัน พอดีนะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง รถ ยี่สิบสอง ปีพอดี โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องต่อเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อเลย เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ดี ไอ Turbo นะครับผม ในบล็อกนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu นะครับ รหัสเครื่องยนต์จะเป็นตัวตัวนี้ครับ สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า จะเป็น สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับผม อ่า โอเค เพจเดิมนะครับ เพจเดิมหมุดดำไม่เคยแกะด้วยนะครับผม ไม่เคยแกะนะครับ คานหน้าได้เดิมๆเลยนะครับผม ห้องเครื่องสวยมาก ห้องเครื่องค่อนข้างเดิมครับ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบ นะฮะ แต่จะแรงขึ้นเพราะว่ามีเทอร์โบมาช่วยเสริมนะฮะ อ่า ค่อนข้างเดิมนะ ห้องเครื่องดูครับ สติกเกอร์กล่องฟิวส์นะฮะ <laughs> เดิมโรงงานยังอยู่เลยครับ บอกตำแหน่งฟิวส์ต่างๆ ว่ามีอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะฮะ ฝากระโปรงเดิมครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะ สติกเกอร์ โรงงานยังอยู่นะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะฮะ อ่า สวยเลย ขออภัยนะครับ ฝากระโปรงเคยแกะแล้ว เพราะว่ารถเคยทำสีนะฮะ แต่ก็สีเดิมครับ สีน้ำเงินนะครับ ไม่ได้ปรับ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้กลับสีแต่อย่างใดนะฮะ โอเค ถือว่าสวยเลยนะครับ ห้องเครื่อง อืม ประมาณนี้ครับผม คัสซีก็สวยนะครับ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างนิดนึง นี่ครับผม คัสซีสวยมาก โอ้โห หาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง สี่แสนเจ็ด เลขไมล์ สี่แสนเจ็ด รถ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะ ตกเฉลี่ยปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลครับ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโล ถือว่าวิ่งน้อยนะครับผม โอ้ รถวิ่งแค่ปีละ สองหมื่น โล นี่ครับ เสียงเครื่องประมาณนี้นะฮะ ตามสไตล์ Isuzu ครับผม อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอดีรถเพิ่งล้างเสร็จก็เอามาให้ดูก่อนเลย เครื่องดีครับ ไม่อายไม่พ่นไม่ควันนะครับ เครื่องดีมาก โอเคครับผม รายละเอียด detail ต่างๆ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขาดตกบกพร่องข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใดคอมเมนต์เข้ามาได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคาเลยแล้วกัน ในส่วนของ Dragon Power หัวเดี่ยว Spark คันนี้นะฮะ ดับเครื่องนิดนึง สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หารถตอนเดียวไว้ทำมาหากินนะครับ กับ Isuzu Dragon Power หัวเดี่ยวคันนี้ ราคาผมเปิดที่ หนึ่งแสน สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้เลยนะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะครับผม ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนี้คือผมจะโอนให้นะครับ แล้วก็มีการต่อภาษีให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ภาษีมันขาดอยู่ที่ สอง ปีนะครับ ภาษีขาด หกสี่ เนาะผมจะต่อให้ ต่อให้ หกห้า หกหก นะครับ ต่อให้สิงหา หกหก เลย พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญในราคานี้มีแอร์นะครับ เดี๋ยวผมทำแอร์ให้ด้วยนะครับทำให้เย็นฉ่ำเลย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง โทรหาผมนะครับ เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี เอกสารครบเล่มพร้อมโอนนะครับ ถ้าเกิดไม่เอาแอร์ คุณจะเอาไปทำแอร์เองลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ อ่า ถ้าจะเอาไปทำแอร์เองลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม โอเคครับ สนใจรถโทรหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คันหน้าคลิปหน้า ติดตามได้นะครับว่าจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมาให้ดูให้ชมกัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับ ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีครับ